มันหมุด หัวโบงมาไม่รู้ ได้เอาตัวเลย มันหมุด
ไม่ติดแล้วไม่
ติดปลาแต่ว่ามันหมุด
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว ดูมา ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกดกัน
เย็นเย็นเย็น เออเอา
กรอกใช่ไหม
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแมวเลย
อ่าไม่ได้ตามมันตัวเดียว
ว่าเออ
ดู
เนี่ย
ดูไหม
ไม่รู้หมัดยาหมัดหมัดจนรุดแล้วไหมมาหน้าว่าจรครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
กรอกกรอกจรนี้ กลัวไม่รุดใจเลยอันนี้เลย อยู่ไหม หัวหัวหน้ารุดใจเลยอ่ะ
น่าจะอยู่
อ่ะอยู่อยู่อยู่
เอ้ยวิ่งแต่ตืบ
อยู่อยู่ หัวโบงมาไม่รู้
ที่แบบนี้ไอ้
มาแต่ตอนนี้
มาจากมาจากไหนเนี่ย ออกเลยเหรอ
มัน
นี่ตัวของแต่ไปทำ
ไม่เลยดูว่าก็ลึกดู
อ่าเนี่ยออกไม่ขึ้นเลยนี่
ที่เราเล่นนั่น
ว่าเออ
อืม
อยู่อยู่ยังอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดู โอ้โหได้อยู่ ติดติด โอ้โหตรงนี้ อ่าเออได้เจ มันหมดเลย มีได้ก็ยังมัน
นั่นเลยตกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอามาจุดนู้น
เอาไปก่อนนะ ตัวนี้พุทธเล่ากันวันก่อนไม่ติดไม่จับเลย
ฟังเป็นเหล้าเหรอ
นั่น กินเด็ด
นี่ก็ได้ได้ได้ตรงนี้เป็นเลย
เออเบอร์ตัวนี้จับ นำรถนี่จับ
เอ้ย
ฮะ
ไม่ได้
วิญญาก็มีวิชาพี่เนี่ยก็ทำเองพี่
มาอันนี้มันทำเอง
เออเพื่อมัน